นิยายลูกศิษย์ของผมคือเหล่ายอดวายร้ายตอนที่ 723 ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่คอยคอมเมนต์ให้กำลังใจรวมไปถึงเพื่อนๆที่สนับสนุนเราในทุกๆช่องทาง วันนี้ก็มีคนโดเนทเข้ามานะครับเป็นพี่วีรศักดิ์เดี๋ยวจะเอาสลิปมาแปะให้ในรอบของวันพรุ่งนี้เนาะขอบคุณเป็นอย่างมากครับที่คอย support เราเสมอมาโอเคครับไม่เป็นการเสียเวลาเนื้อหากำลังเข้มข้นเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า เปิดภาพมาที่ยู่เฉิงไห่ของเรานะครับตัวเขาใช้พลังฝ่ามือสวงสวรรค์แห่งความมืดโจมตีเข้าใส่ซู่ซวนจากวิหารทั้งเก้า ฝ่ามืออันรุนแรงนั้นได้เข้าปะทะกับกองจตุนิรันดรตูมตูมตูมซู่ซวนขมวดคิ้วนะครับตัวเขานั้นประเมินผิดไปจริงๆ ดูเหมือนว่ากงลู่คนจากวิหารทั้งเก้าของเขานั้นไม่ได้ทำอะไรพลาดไป ถ้าหากข้าโค่นเจ้าไม่ได้ วิหารทั้งเก้าคงจะต้องเสื่อมเสียชื่อเสียงแน่ ดอกบัวแดงลอยขึ้นไปซู่ซวนปรากฏตัวเหนือกองจตุนิรันดร์อีกครั้งพร้อมๆกับพลังอวตารดอกบัวแดงและแล้วบัดนี้ซู่ซวนมาพร้อมกับพลังอวตารที่เหยียบมากับกองจตุนิรันดร์ที่ร่วงหล่นลงมาในขณะเดียวกันในเวลานี้นั้นยู่ฉางหลงของเราที่เฝ้ามองการต่อสู้ระหว่างยู่เฉิงไห่กับซู่ซวนมาเนิ่นนานนั้นในที่สุดเขาก็ออกเคลื่อนไหวแล้วชิงดาบยืนยาวถูกชักออกจากฝัก ยู่ฉางหลงที่เรียกดาบยืนยาวมาที่มือขวานะครับเขาจับจ้องไปที่ร่างอวตารสีแดงเหนือกองจตุนิรันดร์ก่อนที่เขาจะหายวับไปในพริบตา และแล้วนะครับถ้าว่าวันนี้นะครับมันจะเป็นการต่อสู้2 ต่อ 1หรือไม่เดี๋ยวเราก็ไปรับชมกันต่อเลย สาวกของอารามพันหลิวยังคงลอยอยู่บนฟ้าในขณะที่เฝ้าดูการต่อสู้ต่อไปเป็นอย่างที่คิดซู่ซวนยอดฝีมือแห่งวิหารทั้งเก้าอยู่ห่างกับพลังอวตารดอกบัวเก้ากีบเพียงแค่ก้าวเดียวเท่านั้นสุดท้ายแล้วพวกเขาทั้งคู่ก็ต้องเลือกลงมือพร้อมกัน ถึงตอนนี้นะครับสิ่งที่เซี่ยชางชิวคิด เขานั้นรู้ว่ายู่เฉิงไห่และยู่ชางหลงต่างก็เป็นสาวก จากสำนักเดียวกัน ทั้งคู่ชื่นชอบการแข่งขันยิ่งกว่าอะไรนอกจากนี้พวกเขาแทบที่จะไม่เคยโจมตีศัตรูพร้อมกันแม้แต่ตอนที่ทั้งสองคนนะครับสั่งสอนวิชาดาบและวิชากระบี่ให้กับจี้เฟิงชิงทั้งสองก็ยังคงแข่งกันที่ด้านหน้าของโถงยุติธรรมเองพวกเขาก็มักจะคอยให้คำแนะนำกับสาวกของชาวอารามปันหลิวคนอื่นเสมอมันเป็นอีกหนึ่งวิธีการในการแข่งขันของพวกเขาและก็เพราะความแข็งแกร่งที่ซู่ซวนมีนะครับวันนี้มันจึงบีบบังคับให้ทั้งสองต้องลงมือพร้อมกัน ร่างเงาของยู่ฉางหลงปรากฏใกล้กับดอกบัวแดง ตัวเขาโน้มตัวไปด้านหน้าในขณะที่ลอยอยู่เหนือกลางอากาศ วิชาแรกที่ยู่ฉางหลงของเราเลือกใช้นั่นก็คือ วิชาดาบกุ้ยหยวนหวนคืน ตัดวิญญาณสามส่วนหวนกลับ และแล้วร่างเงาทั้งสามก็ได้ปรากฏขึ้น นี่คือกระบี่นี่คือเคล็ดวิชาดาบที่สร้างชื่อเสียงให้กับยู่ฉางหลงของเรานะครับเลื่องลือไปทั่วทั้งดินแดนดอกบัวทองคำ ซู่ซวนที่ลอยตัวอยู่บนอากาศนะครับ เขาที่ลอยอยู่หน้าอวตารสีแดงขมวดคิ้วเมื่อเห็นร่างเงาทั้งสามมีเพียงยอดฝีมือที่แท้จริงเท่านั้นที่จะ สามารถประเมินความแข็งแกร่งคู่ต่อสู้ผ่านการประมือได้ ที่ด้านล่างยู่เฉิงไห่ที่กำลังตกเป็นเป้าหมายของกองจตุนิรันดร์นะครับกำลังแบบรับกล่องเอาไว้จากด้านล่าง ซู่ซวนไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องจัดการกับยู่ฉางหลงก่อน ซู่ซวนแตะเท้าเบาๆก่อนจะลอยขึ้นไปบนอากาศพร้อมกับพลังร่างอวตารของเขา อวตารสีแดงนะครับ 140 ฟุตส่องสว่างไปทั่วทั้งภูเขา ผู้ฝึกยุทธดอกบัวแดงทั้งหลายต่างก็ จ้องมองนะครับ ที่ได้เห็นร่างอวตารต่างตกตะลึง ดอกบัวแดง 140 ฟุตนั่น มันยอดฝีมือไม่ต้องสงสัยเลย พวกเราไปดูกันไหมบัดนี้นะครับเหล่าสาวกที่ผ่านทางมาและอยู่ไกลออกไปต่างก็สนใจกับการต่อสู้ครั้งนี้ พวกเราควรหลีกเลี่ยงการต่อสู้ของยอดฝีมือดีกว่า การไปอยู่ใกล้มีแต่จะโดนลูกหลง นอกจากนี้การต่อสู้นั้นยังอยู่เขตอารามพันหลิว บัดนี้นะครับ ดูเหมือนว่าจะมี เหล่าผู้ฝึกยุทธในดินแดนดอกบัวแดงที่ผ่านทางมานั้นจะให้ความสนใจแต่ก็ยังไม่กล้าเข้าใกล้ไปดูการต่อสู้นั้นอยู่ดี นั่นมันอะไรกัน ทั้งคู่นะครับมองไปการต่อสู้อีกครั้งภายใต้อวตารสูง 140 ฟุตมีกล่องขนาดใหญ่ที่กำลังถูกใครบางคนยกขึ้น ทุกครั้งที่กล่องถูกดันขึ้น ในตอนนั้นเองก็จะมีเสียงดังสนั่นหวั่นไหวไปทั่วทั้งผืนฟ้าตูมแม้ว่าจะอยู่ไกลจากไหนนะครับ แต่ทั้งคู่ก็ได้ยินเสียงที่เกิดขึ้นนะนั่นมันซู่ซวนแห่งวิหารทั้งเก้ากล่องจตุนิรันดร์ไม่ใช่หรือไงกัน ยอดฝีมือแห่งวิหารทั้งเก้าซู่ซวนกำลังจัดการกับชาวอารามพันหลิวอย่างนั้นสินะสองคนที่ผ่านทางมาที่อยู่ไกลออกไปนะครับกำลังพูดคุยแล้วก็วิเคราะห์สถานการณ์ อารามพันหลิวไม่ได้แข็งแกร่งขนาดนั้น มันไม่ได้แข็งแกร่งเหมือนที่เคยเป็นข้าไม่รู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้นกับพวกเขา แต่ตอนนี้พวกเขาทำให้หลายฝ่ายไม่พอใจ ไม่ว่าจะเป็นบ้านดวงดาราสวรรค์แล้วก็ต่อมาเป็นวิหารทั้งเก้าอย่างนั้นเหรอ เหล่าผู้ชมต่างก็หารือกันเอง พวกเขารู้ดีว่าผู้ที่อ่อนแอทำได้เพียงแค่จำนน ทั้งคู่ยังคงแลกเปลี่ยนความคิดกันต่อไป ภาพตัดมาในขณะ เดียวกันนักการต่อสู้ยู่ฉางหลงที่ใช้วิชาดาบกุ้ยหยวนหวนคืนนะครับเล็งไปที่ดอกบัวแดงเงาทั้งสามผ่านพุ่งไปใกล้ก่อนที่จะปลดปล่อยพลังดาบพลังงานออกมา ซู่ซวนประสานฝ่ามือเข้าหากันปลางสมาธิ พระพุทธรูปนะครับ ปรางสมาธิได้ปกคลุมดอกบัวแดงเอาไว้ตูมดาบยืนยาวพุ่งข้ามผ่านปรางสมาธิไปยู่ฉางหลงโจมตีเสร็จลอยขึ้นไปบนพร้อมอากาศนะครับพร้อมกับดาบในมือพระพุทธรูปปรางสมาธิที่ถูกสร้างขึ้นได้รับความเสียหายแต่พลังอวตารยังคงสมบูรณ์แบบผลการปะทะเสมอกันซู่ซวนถอนร่างอวตารของตัวเองก่อนที่จะมองไปที่ยู่ฉางหลงแล้วเจ้าเป็นใครกัน ซู่ซวนถาม เป็นคนที่จะฆ่าเจ้ายังไงล่ะยู่ฉางหลงตอบกลับมาเบาๆกล่องจตุนิรันดร์น่ะเปิดใช้งานแล้วเรื่องนี้ไม่เกี่ยวข้องกับเจ้าข้าขอเตือนว่าเจ้าน่ะอย่ามายุ่งดีกว่าซู่ซวนกล่าว ถ้าหากเลือกได้ซู่ซวนก็ไม่ต้องการที่จะสู้กับยอดฝีมือถึงสองคนพร้อมๆกันข้าต้องขอโทษด้วยที่ทำให้ผิดหวังยู่ฉางหลงไม่รอช้านะครับเขาเคลื่อนไหวอีกครั้งดาบไร้รอยซู่ซวนที่เห็นกระบวนท่าโจมตีเข้ามาแล้วเขาใช้พลังปางสมาธิอีกครั้งในตอนนั้นเองฝ่ามือนับไม่ถ้วนถูกปลดปล่อยออกมาซู่ซวนเชี่ยวชาญทั้งวิชาชาวพุทธและวิชาเต๋าเสียสางชิวตื่นตระหนก ยู่ฉางไห่ผลักกองจตุนิโร ยู่เฉิงไห่ของเราผลักกองจตุนิรันดร์อีกครั้งอวตารดอกบัวแปดกีบของเขากำลังปลดปล่อยพลังงานออกมาผู้ฝึกยุทธที่สังเกตการอยู่ในระยะไกลต่างก็เห็นภาพเหตุการณ์นี้พวกเขาอุทานออกมาด้วยความตกใจบ้าน่านั่นมันพลังอวตารร้อยวิถีดอกบัวสีทองผู้ฝึกยุทธต่างแดนบุกมาแล้วผู้ฝึกยุทธทั้งสองคนนะครับบินจากไปในทันทีแต่เมื่อบินไปได้สักพักพวกเขาก็หยุดเคลื่อนไหวหรือว่า พวกเราไม่ควรจะไปที่นั่นวิหารทั้งเก้าอยู่ที่นั่นแล้วใครก็ตามที่เข้าใกล้ถือว่าเป็นศัตรูของพวกเขาแล้วสิ่งที่ลานสงครามเทวาลัยพูดนั้นเป็นเรื่องจริงสินะผู้ฝึกยุทธทั้งสองต่างมองไปที่กองจตุนิรันดร์ที่กำลังลอยอยู่บนอากาศการต่อสู้ของทั้งสามคนนะครับระหว่างยู่เฉิงไห่ยู่ชางหลงแล้วก็ซู่ซวนยังคงดำเนินต่อไปทั้งสามคนต่อสู้จนกินเวลาถึง6 ชั่วโมงจนถึงป่านี้นะครับ หุบเขาที่อยู่รายล้อมถูกทำลายจนราบเป็นหน้ากลอง <coughs> ซู่ซวนที่ถูกบังคับให้ต่อสู้กับสองยอดฝีมือค่อยๆถูกถอยผลักให้ถอยกลับไปจี้เฟิงชิงกลืนน้ำลายก่อนจะพูดออกมาข้าประทับใจจริงๆที่พี่ใหญ่ทั้งสองคนร่วมมือกันถ้าหากพวกเขาร่วมมือกันคงจะเทียบเท่าได้กับผู้ที่มีพลังอวตารเก้ากีบแน่ในตอนนั้นเองวูวูก็ส่งเสียงร้องขึ้นไปดูนั่นวูวูชี้ไปที่พลังอวตารดอกบัวสีแดงที่มีความสูง140 ฟุตรอบอวตารเต็มไปด้วยดาวพลังงานนับไม่ถ้วนที่รายล้อมอยู่สู ดูเหมือนพลังอวตาร140 ฟุตมันกำลังสูงขึ้นไปอีกบ้าน่าเขากำลังจะกลายเป็นผู้ที่มีพลังอวตารดอกบัวเก้ากีบเหลวเสี่ยช้างชิวอุทานออกมาด้วยความตกใจเอาละสิครับความบรรลัยกำลังใกล้เข้ามาเยือนแล้วตอนนี้ยู่เฉิงไห่กับยู่ช้างหลงนั้นต้องรับมือกับซู่ซวนผู้มีพลัง อวตารดอกบัว8กีบครึ่งที่มีอาวุธระดับว่างเปล่าถึง2ด้วยการใช้การต่อสู้แบบ2รุม1 <coughs> แล้วถ้าหากเขาเกิดสามารถไปถึงพลังขั้นที่9ได้ในระหว่างการต่อสู้ มีหวังฝ่ายที่ต้องตกกลับมาเป็นเสียเปรียบก็จะเป็นฝั่งของยู่เฉิงไห่กับยู่ชางหลงเป็นแน่ ถ้าหากซู่ซวนไปถึงพลังอวตารดอกบัว9กีบในระหว่างการต่อสู้ได้จริง พวกเขาทั้งสองคงไม่อาจเอาชนะได้อีก ทั้งคู่เคยเห็นพลังอวตารดอกบัว9กีบจากผู้เป็นอาจารย์มาก่อน พวกเขารู้ดีเหมือนกันนะครับว่าพลังของทั้งคู่นั้นแตกต่างจากพลังอวตารดอกบัว9กีบมากแค่ไหน ในขณะที่ดาวพลังงานกำลังหมุน กระบี่พลังงานเองก็ยังคงผลักกล่องจตุนิรันดร์จากด้านล่าง กล่องถูกดันขึ้นสูงถึง100ฟุต ตัวทีครับกล่องถูกดันขึ้นสูงจาก100 เมตร ตอนนี้ยู่เฉิงไห่ของเรานะครับที่ต้องรับมือกับกล่องจตุนิรันดร์เนี่ยค่อนข้างที่จะยากลำบากนะครับ แค่รับมันก็เต็มคืนแล้ว ยู่เฉิงไห่ในที่สุดก็หลุดออกมาจากขอบเขตของกล่องก่อนจะเร่งความเร็ว เขากางแขนออกกระบี่พลังงานทั้งหมดมารวมตัวกัน นี่ถือเป็นครั้งแรกที่ยู่เฉิงไห่ที่ นี่เป็นครั้งแรกนะครับที่ยู่เฉิงไห่ไม่ได้รู้สึกอับอายเมื่อต้องต่อสู้ร่วมกับคนอื่น และคนที่เขากำลังต่อสู้ด้วยนั่นก็คือศิษย์น้องรองของตัวเอง ยู่เฉิงไห่ไม่เคยคาดคิดถึงวันนี้มาก่อนศิษย์น้องรอง เพียงแค่การเรียกชื่อนะครับยู่ชางหลงก็เข้าใจเจตนาของยู่เฉิงไห่ได้ในทันทียู่ชางหลงไม่รอช้าใช้เทคนิคดาบกุ้ยหยวนหวนคืนเขาควบคุมพลังดาบพลังงานทั้งหมดให้บินไปที่กระบี่พลังงานของยู่เฉิงไห่สาวกทั้งสองเข้าหาเป้าหมายพร้อมกัน ตอนนี้เขาทั้งคู่อยู่ที่ด้านขวาของอวตารที่เกือบที่จะถึง 150 ฟุตแล้ว ใบหน้าของซู่ซวนเปลี่ยนเป็นสีแดงจากความพยายามนะครับ ทั้งสองกดดันเขาจนเขาไม่มีเวลาพักหายใจ ในตอนนั้นเองเซี่ยซางชิวเองก็ได้เคลื่อนไหวเช่นกันข้าขอโทษด้วยนะพี่ซู่ซวน เซี่ยซางชิวเรียกอวตารของตัวเองออกมานะครับ ก่อนที่จะปัดแส้หางม้าไปที่กล่องจตุนิรันดรกล่องจตุนิรันดร์ที่ถูกโจมตีได้หลุดออกจากการควบคุม เซี่ยชางชิวใช้สุดยอดวิชาแห่งการเคลื่อนย้ายเขาปรากฏตัวอยู่เหนือทุกคนในเวลาเดียวกันนั้นเองนะครับกระบี่พลังงานและดาบพลังงานทั้งหมดก็พุ่งเข้าหาใจกลางร่างอวตารบุ้มเสี่ยซางชิวเองก็ใช้แส้หางม้าของตัวเองควาดไปที่หัวของอวตารโอ้ ซู่ซวนส่งเสียงคำรามด้วยความเจ็บปวดดวงตาของเขาเปล่งประกายไปด้วยแสงประหลาดในตอนนั้นเองร่างอวตารก็ได้ระเบิดพลังงานออกมาพลังเอ่อล้นไหลราวกับร่างอวตารของเขานั้น <coughs> พลังอวตารนะครับ สีแดงได้ระเบิดพลังงานออกมาพลังงานเอ่อล้นไหลวนร่างกายนะครับราวกับกระแสน้ำก่อนที่จะกลืนกินกระบี่และดาบพลังงานทั้งหมดยู่ฉางหลงยกดาบยืนยาวป้องกันก่อนที่จะกระเด็นถอยกลับยู่เฉิงไอเองก็ยกกระบี่นิลโลหิตป้องกันตัวเองก่อนที่จะกระเด็นถอยไปเช่นกันเชียชางชิวนั้นไม่ได้โชคดีเหมือนกับทั้งสองคนเขาอยู่ตรงหน้าของซู่ซวนจึงโดนพลังงานสีแดงโจมตีโดยไม่ทันตั้งตัว โดยไม่ทันตั้งตัวเสี่ยชางชิวกระเด็นถอยกลับไปการ รุมนะครับ3 รุม 1 ยู่เฉิงไห่ยู่ฉางหลงจากจินชิงซานบวกกับเจ้าอารามพันหลิวเซี่ยซางซิวเราผู้ที่มีพลังเกือบถึงพลังอวตารดอกบัวเก้ากีบ3คนนะครับรุมซู่ซวนเพียงคนเดียวตอนนี้พวกเขานั้นถึงกับต้อง ถูกทำให้กระเด็นกลับมามันน่าเหลือเชื่อเหลือเกินนะครับใครจะไปคิดกันเล่าว่าซู่ซวนคนนี้นั้นจะแข็งแกร่งขนาดนี้และแล้วการต่อสู้ได้สิ้นสุดลงหลังจากที่ทุกคนนั้นกระเด็นถอยกลับไป150 ฟุตทุกอย่างกลับมาเงียบสงบอีกครั้งยู่ฉางหลงและยู่เฉิงไห่มองหน้ากันข้ายังไหวยู่ฉางหลงพูดข้าเองก็ด้วยยู่เฉิงไห่กล่าวที่ด้านหน้าของทั้งสองคนนะครับบัดนี้มีพลังอวตารร้อยวิถีดอกบัวสีแดงปรากฏอยู่ซู่ซวนค่อยๆลืมตาขึ้นอีกครั้งดวงตาของเขาจับจ้องไปที่ยู่เฉิงไห่และยู่ฉางหลงแบบนี้แย่แน่ซู่ซวนไปถึงพลังอวตารดอกบัวเก้ากีบได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ผู้ฝึกยุทธที่คอยเฝ้าดูนะครับสัมผัสได้ถึงพลังอันมหาศาลแม้จะอยู่ห่างแต่พวกเขารับรู้ได้ถึงพลังอันแข็งแกร่งอยู่ดีเท่านี้ดินแดนทางก็จะมีผู้ที่มีพลังอวตารดอกบัวเก้ากีบเพิ่มอีกคนแล้วเฮ้อเฮ้อเฮ้อแต่เขาเป็นยอดฝีมือของวิหารทั้งเก้านะ เป็นไปอย่างที่คิดจริงๆสุดท้ายแล้วซู่ซวนผู้ฝึกยุทธที่ใกล้ไปถึงพลังอวตารดอกบัวเก้ากีบตลอดระยะเวลา50 ปีในที่สุดเขาก็ทำได้สำเร็จซู่ซวนมองไปที่ทั้งสองคนพวกเจ้าอยากจะต่อสู้หรือเปล่าล่ะพวกเจ้าคิดจะต่อสู้ต่อหรือเปล่ายู่เฉิงไห่ตอบไปถ้าหากเจ้าต้องการพวกเราก็ยินดีแล้วเจ้าล่ะซู่ซวนมองไปที่ยู่ฉางหลงต่อถ้าหากเจ้าต้องการสู้ข้าก็พร้อมสู้ยู่ฉางหลงเหยียดแขนขวาที่ถือดาบยืนยาวเอาไว้นะครับ ซู่ซวนไม่ได้ถามอะไรเซี่ยชางชิวเขาส่ายหัวก่อนจะพูดต่องั้นพวกเรามาจบเรื่องนี้กันดีกว่าทั้งสองไม่เข้าใจสิ่งที่ซู่ซวนพูดนะครับซู่ซวนที่รู้แบบนั้นก็หันกลับไปที่ยู่เฉิงไห่ก่อนจะพูดต่อ แต่เจ้าน่ะต้องมากับข้ายู่เฉิงไห่ยกกระบี่ขึ้นแล้วถ้าข้าปฏิเสธล่ะซู่ซวนโบกมือขวานะครับพลังอวตารของเขาหายไปกองจตุนิรันดร์หดตัวก่อนที่จะกลับเข้าสู่กระเป๋าของเขาอีกครั้งซู่ซวนนะครับขึ้นหลังกระเรียนขาวก่อนจะเหลือบมองไปที่แขนของตัวเอง เส้นเลือดบนแขนขา เส้นเลือดบนแขนของเขาปูดบวมนะครับนิ้วหัวแม่มือของเขาชาการต่อสู้ครั้งนี้เกินความคาดหมายกว่าที่เขาคิดไปมากเขาเช็ดเลือดที่มุมปากก่อนจะพูดต่อในโลกใบนี้นะไม่มีศัตรูชั่วนิรันดร์หรอกนะข้าไปถึงพลังอวตารดอกบัวเก้ากีบแล้วถ้าหากข้าต้องตายในการต่อสู้ครั้งนี้พวกเจ้า ก็คงต้องตายไปด้วยใช่แล้วพวกเราทั้งสองฝ่ายก็คงจะมีแต่ต้องสูญเสียครั้งใหญ่โดยเปล่าประโยชน์เหมือนคำพูดที่ว่าศัตรูของศัตรูก็คือมิตรยังไงล่ะหลังจากที่ได้เห็นพลังของพวกเขาทั้งคู่ซู่ซวนก็เกิดเปลี่ยนใจวิหารทั้งเก้าเองก็กำลังขัดแย้งกับลานสงครามเทวาลัยนะครับที่เป็นคู่อำนาจใหญ่เหมือนกันและบ้านดวงดาราสวรรค์เองก็อยู่ในฟากฝั่งของลานสงครามเทวาลัยถ้าหากทั้งสองคนยอมร่วมมือกับวิหารทั้งเก้าแน่นอนมันต้องช่วยเสริมความแข็งแกร่งให้กับวิหารทั้งเก้าได้เป็นแน่แต่ยู่เฉิงไห่นะครับยิ้มก่อนที่จะทวนคำพูดเขาพอที่จะเข้าใจความหมายของซู่ซวนแล้ว ไม่มีศัตรูชั่วนิรันดร์ วิหารทั้งเก้านะกำลังขัดแย้งกับลานสงครามเทวาลัยและบ้านดวงดาราสวรรค์ในเมื่อพวกเจ้าทั้งคู่ต่างก็เป็นยอดฝีมือแบบนี้ทำไมถึงไม่มาเข้าร่วมกับวิหารทั้งเก้าของเราล่ะซู่ซวนกล่าวยู่เฉิงไห่นะครับก็รู้ได้ในทันทีเขาจึงเก็บกระบี่นิลโลหิตไปเขาเอามือไขว้หลังก่อนจะตอบกลับนอกเหนือจากศาลาจินถิงซานเลวข้าไม่คิดที่จะเข้าร่วมกับสำนักไหนข้าขอปฏิเสธการเข้าร่วมกับวิหารทั้งเก้าแต่ถ้าหากเป็นแค่การร่วมมือกันละก็ข้าจะเก็บไปพิจารณายู่เฉิงไห่ตอบกลับไปอย่างอาจหาญแม่งโคตรเท่ แม้ว่าซู่ซวนจะมีพลังวรยุทธ์แข็งแกร่งนะครับแต่เขาก็ไม่ได้มีตำแหน่งสูงส่งอะไรนอกจากนี้ซู่ซวนก็ไม่เคยได้ยินหรือไม่รู้จักศาลาจินถิงซานอะไรนั่นอีกด้วยยู่เฉิงไห่หันไปหายู่ชางรงก่อนที่จะตามออกมาคนฉลาดมักเคลื่อนไหวตามเหตุการณ์ถ้าหากเจ้าไม่ต้องการข้าก็จะไม่บังคับเจ้าหรอกนะศิษย์น้องรองยู่ชางหลงชำเลืองมองยู่เฉิงไห่ก่อนที่จะตอบกลับอย่างใจเย็นศิษย์พี่ใหญ่พูดมีเหตุผลงั้นตกลงสินะยู่เฉิงไห่กล่าวซู่ซวนบินลงมาอย่างช้าๆจนอยู่ในระดับเดียวกันกับพวกเขาทั้งคู่ในฐานะผู้อาวุโสแห่งวิหารทั้งเก้าขอเชิญพวกท่านทั้งสองคนไปที่วิหารด้วย เอาละสิครับดูเหมือนว่าทุกคนน่าจะพอเข้าใจเหตุการณ์นะครับแล้วก็ดูสถานการณ์ ในอนาคตเห็นกันคร่าวๆแล้วเนาะ ในฝั่งของขั้วอำนาจใหญ่ที่อยู่ในดินแดนถังหรือก็คือโลกดอกบัวแดงนี้ก็จะมีลานสงครามเทวาลัยนะครับที่ส่วนตัวแล้วยกให้เป็นสถานที่ที่ทรงพลังแล้วก็แข็งแกร่งที่สุดในดินแดนดอกบัวแดงแห่งนี้นะครับ แล้วก็รองลงมาช่วงนี้ก็เปรียบประดุจดังดวงตะวันที่สาดส่องก็บ้านดวงดาราสวรรค์นะครับเพราะว่ามีเย่เจินผู้อาวุโสที่เคยจัดการกับสัตว์ยักษ์ลูอันนะครับเขาเป็นผู้ที่มีพลังอวตารดอกบัวเก้ากีบทำให้สร้างชื่อเสียงไปทั่วทั้งดินแดนดอกบัวแดงนะครับ แต่ว่าอย่างไรก็ตามนอกจากลานสงครามเทวาลัยแล้วก็บ้านดวงดาราสวรรค์นะครับมันก็ยังมีขุมกำลังอื่นๆนะครับที่ใหญ่พอๆกับบ้านดวงดาราสวรรค์แต่ไม่ได้ใหญ่เท่ากับลานสงครามเทวาลัยนะครับ ไอ้นั่นไอ้นี่ไอ้นู่นนะครับผมจำไม่ได้แต่ในส่วนของขั้วอำนาจหนึ่งที่ไม่เคยยุ่งเรื่องทางโลกนะครับที่บอกได้เลยว่าโคตรแข็งแกร่งนั่นก็คือวิหารทั้ง9วิหารทั้ง9นี้เป็นขั้วอำนาจที่ใหญ่พอๆกับในส่วนของลานสงครามเทวาลัยก็ว่าได้พวกเขาเพิ่งจะมาสนใจเรื่องทางโลกในไม่กี่ทศวรรษหลังนี้เองเนาะ แล้วก็นั่นแหละครับ ด้วยความแข็งแกร่งของวิหารทั้ง9แม้แต่ลานสงครามเทวาลัยเองก็ยังไม่อยากจะยุ่งด้วยนะครับถ้าหากเลือกได้ในทางตรงกันข้ามเองก็เช่นเคยนะครับเช่นกันนั่นแหละ ลานสงครามเทวาลัยก็แข็งแกร่งเป็นอย่างมากเพราะฉะนั้นวิหารทั้ง9เองก็คงจะไม่ลุยไปตรงๆเพราะว่าโอกาสเอาชนะได้นั้นก็ไม่ใช่ 100% เหมือนกันการที่พวกเขานั้นจะเพิ่มพันธมิตรนะครับหรือหาขุมกำลังแข็งแกร่งมาเพิ่มเสริมให้กับ วิหารทั้ง9ของตัวเองไม่ว่าจะเป็นสาวกหรือว่าเพิ่ม พันธมิตรในรูปแบบหนึ่งๆมันก็ไม่แปลกเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้นั้นลำพังลานสงครามเทวาลัยชนกับวิหารทั้ง9 1ต่อ 1เองก็ยังไม่รู้ว่าฝ่ายไหนจะเป็นฝ่ายรับชัยชนะนะครับดีไม่ดีลานสงครามเทวาลัยนี้อาจเป็นต่ออยู่เล็กน้อยนะครับนิดหน่อยด้วยซ้ำไป ก็นั่นแหละครับน่าจะเป็นต่อ ลานสงครามเทวาลัยเนี่ยน่าจะเป็นต่อวิหารตั้งเก้าอยู่นิดหน่อยเนาะแต่นั่นแหละครับเวลาเกิดสงครามอย่างที่เรารู้กันเนาะมันก็มักจะมีแต่การสูญเสียก็ไม่มีฟากฝั่งไหนหรอกที่อยากที่จะให้ฝั่งตัวเองนะครับเสียหายถ้าไม่มีกำลังไม่มีความพร้อมมากพอเนี่ยทั้งคู่คงไม่คิดจะลงมือกล่าวได้อีกก็คือทั้งสองฝ่ายก็รอให้ตัวเองพร้อมอะไรประมาณนั้นนะครับตอนนี้ลานสงครามเทวาลัยก็มีบ้านดวงดาราสวรรค์เป็นพันธมิตรดูเหมือนว่า สู้ส่วนเนี่ยคิดที่จะเอาจินจิงซานคิดที่จะเอาเนี่ยครับสองยอดฝีมือสองนอยู่เฉิงไห่กับยู่ฉางหลงเนี่ยแหละครับไปเป็นพันธมิตรไปเข้าร่วมด้วยนั่นเองก็ต้องมาดูนะครับว่ายู่ฉางหลงกับยู่เฉิงไห่ที่บอกไปแล้วว่าตัวเองไม่เข้าร่วมในฐานะสาวกกับ วิหารทั้ง9แต่ถ้าให้เป็นพันธมิตรนี้แน่นอนครับยังพอได้แล้วเขานั้นจะได้รู้จักกับจินถิงซานแล้วเมื่อใดก็ตามที่เขาได้รู้จักกับผู้เป็นอาจารย์ของ ทั้งสองคนนี้บอกได้เลยว่าสู้ส่วนก็สู้ส่วนเถอะครับได้รู้แน่นอนว่าผู้แข็งแกร่งที่แท้จริงเป็นยังไงก็แต่ว่าสู้ส่วนเป็นแค่ผู้อาวุโสนะครับต้องบอกไว้ก่อนนั่นหมายความว่าวิหารทั้ง9มีคนที่แข็งแกร่งกว่านี้อยู่อีกนะครับ มันมีคนที่แข็งแกร่งกว่านี้อยู่โอ้ยน่าจะเยอะเลยแล้วนะครับถ้าดูจากสู้ส่วนที่เป็นแค่ผู้อาวุโสแต่ก็ไม่ใช่ผู้อาวุโสสูงสุดก็ยังมีพลังอวตารเกือบที่จะ9กีบ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นเจ้าสำนักเลยนะครับที่อยู่เหนือผู้อาวุโสสูงสุดขึ้นไปอีกทีบอกเลยว่าน่าจะเป็นผู้ที่มีพลังอวตาร9กีบหรือไม่ก็นู่นแหละครับ10กีบ ฟ้าโคตรโหดอะครับ มาดูกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงกันต่อไปแต่เนื้อหาโคตรเข้มข้นครับ เดี๋ยวมาต่อกันในตอนหน้านะครับ ขอบคุณทุกคนที่ support แล้วก็ให้กำลังใจเราเสมอๆมา ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ